อ่าใครที่ตามผมมาจาก YouTube อะนะครับก็ให้รู้ว่าผมไลฟ์ทุกวันเวลาสามทุ่มเข้ามาติดตามไลฟ์สดได้ เกศาครูบาเอาไปใช้กัน นี่ เหรียญนะไม่รู้ว่าทันตัวหรือเปล่าเหรียญไม่ทันตัวอยู่แล้วอันเนี้ยทันตัว นะครับเนื้อว่านครูบาศรีวิชัย เอาเอาไม่ต้องแพงอันเนี้ย เอาสองพันพอ เหรียญไม่ทันตัวเป็นล้านเอาทันเนี่ยเอาสองพันพอ ถ้าเอาที่ผมจะแบ่งปันให้แฟนเพจได้วันนี้มา สวัสดีครับอาจารย์ฟั่น บล็อกไหนได้มา แม่ตัวตัดหยาบด้วยอันนี้แม่อันนี้บล็อกที่ตามหา อันนี้จะบอกบล็อกที่ตามหาอ้าวโอเคเก็บไว้ก่อน อ่ะลาหู นี่ สายวัดศรีสะทองเขานั่นแหละครับ อาจจะเป็นอาจารย์พุทธ วัดกลางบางพระก็น่าจะใช่ นี่เอาอันนี้เอาแบบไม่ต้องแพง เอาไป สองพันห้าร้อย พอรับประกันแท้ให้ด้วย สองพันห้าร้อย บาท เออบ้านนี้เขามีสายราหูเยอะนะ อยากได้เสือโหโอ้โห นะถึงวันนี้จะหาที่ไหนแล้วครับพี่ตัวหนองแขม ใช่ไหม สองพันห้าร้อย บาทราหู เนี่ยศิลปะการแกะเป็นศิลปะการแกะเดียวกับที่แกะให้หลวงพ่อกิ่งแล้วเนี่ย อ่ะพี่เหนือธรรมดาแม่เนื้อผงเก่ากึกเลย เป็นรูปหนู ผงเก่ากึกเลย เป็นรูปหนู พระเถราจารย์องค์ใดเกิดปีชวดมั้ง โหแล้วเนื้อแบบเก่าจริงอะ ดูฮะ เนี่ย เจอองค์แรกเลยแต่เก่าจริงก็ต้องเป็นพระเถราจารย์ที่เกิดปีชวดนะครับ ผู้ดูไม่มีหายากอันนี้ไม่ใช่พ่อปานถ้าถามผมอะบางอันมีจานหมึกข้างหลังด้วยเป็นเนื้อผงพุทธคุณ ผมยังมีความเชื่อว่าเป็นหลวงพ่อฤาษีลิงดำ แต่ก็พูดยากนะเอาว่าแท้แน่เนี่ยอันเนี้ยใครเอาเนี่ยเอาแปดร้อยเอา เอาแปดร้อย ใช้ได้เหมือนกัน แปดร้อย อยากให้ไปใช้กัน อ้าวนี่ผมมีทีเด็ดให้เพื่อนๆวันนี้ อันนี้ แบ่งปันแฟนเพจผมใช้กัน ใครจะสวดก็สวดได้นะ โดนสวดกลับมาบอกผม ครับ อันเนี้ย เนื้อผงหลวงพ่อทองสุขวัดสะพานสูง ชัดเจน เนื้อก็เป็นเนื้อเดียวกับปกโพบุโตะ อ่าเป็นเนื้อเดียวกับปกโพบุโตะ ปีหนึ่งหกเป็นต้นมา นี่หลวงพ่อทองสุขวัดสะพานสูง นะบางคนบอกหลวงพ่อทองสุขต้องเก่ากว่านี้ ก็หลวงพ่อท่านทำพระ ถึงเมื่อไหร่ล่ะ ก็ไปดูดิว่าหลวงพ่อทองสุขท่านมรณภาพเมื่อไหร่ รู้สึกว่าเหรียญปีสองสองยังทันทันทันหลวงพ่อทองสุขอยู่เลยมั้ง ถ้าคิดว่าพระท่านทำวัตถุมงคลครั้งเดียวแล้วเลิกองค์นั้นไม่เก่ง ถ้าพระที่เก่งต้องสร้างวัตถุมงคลเยอะๆเพราะมีลูกศิษย์ต้องการมาก นี่เป็นพระปิดตาหลวงพ่อทองสุขที่เขารับจากหลวงพ่อทองสุขมาเลย พอศิลละหารใหญ่ พี่ชัยสมแอบมากินตับผมแล้วนี่นะครับเลขหนึ่งหนึ่งนะเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งอ๋อ หนึ่งหนึ่งสี่เอ้ยเลขสวยนะครับหนึ่งหนึ่งสี่ หนึ่งหนึ่งนี่เป็นเลขค้ำคูณ นะหนึ่งสี่เป็นเลขความน่าเชื่อถือโอ้มีเลขแปดเป็นเงินทองด้วยโอ้โหองค์นี้เด็ดพี่ชายสม นะเอาหกพันแล้วกันพี่ชายสม เนี่ยสวยด้วยหนุมานวสิน เอาหกพันแล้วกันวัดละหารใหญ่ นี่หนุมานวสินวัดละหารใหญ่เนื้อนวะ นะครับเมื่อก่อนพระท่านแพงมากแต่ตอนนี้ผมไม่รู้ราคา นะครับ อ้าวเอาหกพันแล้วกันพี่ชายสม ปิดตาหลวงพ่อทองสุขวัดสะพานสูงเอาไปองค์ละพันแปดมีหกองค์ปิดไป องค์ละพันแปดมีให้หกองค์ปิดไปครับผม ไปอันนี้เนี่ยแขวนไปเลยครับหลวงพ่อทองสุขวัดสะพานสูงแท้แน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ ก็เนื้อยุคเดียวกับพระปูโต๊ะ นะหนึ่งแปดปกโพปูโต๊ะ ว่านครูบาทันไหมนะครับปิดไปแล้วครับไม่ทันแล้วถ้าถามว่าทันครูบาไหมทันครับ นี่ อันนี้ปกโพวัดปราสาทบุญญาวาสไม่ต้องไปเถียงกับใคร นี่ใครเถียงบอกทีเนี่ย นะครับพระปกโพวัดปราสาทบุญญาวาส ปิดหนูพันห้าได้ไหมอำนาจจะ คืออะไรที่ไม่เคยได้อะ มันก็เลยอยากได้ คือหาง่ายครับเราไปนั่งดูว่าพระเถราจารย์ในอดีตองค์ไหนเกิดปีชวดมั่งที่ทำเนื้อผงนะเราก็จะเจอ นี่แต่ถ้าไปโป๊ะปะสมเด็จพุทธจารย์โตเกิดปีชวดเข้าก็เกิดเลย อ่ะสมเด็จปกโพวัดปราสาทบุญญาวาส ไม่ค่อยเจอเลยนะพิมพ์ปกโพเอาพันแปด นะเอาพันแปดร้อยบาทสมเด็จปกโพวัดปราสาทบุญญาวาส อันนี้ที่ไหน มีลงถมหลวงพ่อเต่าวัดน้ำพุไหมผมว่าจะหลายหมื่นแล้วนะลงถมพ่อเต่า ขอบคุณครับนี่วันนี้หล่อเลยใช่ไหมอ้าวอันนี้ ง่ายๆนะอันเนี้ยนะ เอาไป อ่า แม่แฟนเพจจะรู้ไหม พูดยากอันเนี้ยอันนี้เอาไป เอาไป หกพันห้า หกพันห้า ก็เซียนไม่เล่นน่ะมันเรื่องของเซียนแต่เรารู้ข้อมูลดีนะครับเราได้พระแท้ๆถูกๆแขวนเซียนไม่ใช่คนสร้างนะครับ นะเราจะถ้าเราสมัยก่อนน่ะ เราจะแขวนพระเราเอาพระไปเลี่ยมทองเนี่ยเราไม่ต้องเคยขออนุญาตเซียนเลยครับ
พิธีการปีหก
พิธีการอันนี้นะผมบอกแล้วเป็นสมเด็จวัดบางขุนพรหม เนี่ยปีศูนย์สอง นี่หลวงปู่ลำพู เนี่ยพิมพ์เส้นได้ เม็ดแตงอาจารย์นองให้พี่ทวีฟรีไปแล้วเมื่อวาน วันนี้ออกมาข้างนอกไม่แน่ใจ อ่ะเนี่ยครับ สมเด็จหลวงปู่ลำพูเนี่ยพิมพ์เส้นได้ปีศูนย์สองข้างในยังมีส่วนผสมของบางขุนพรหมที่เปิดกุปีสองพันห้าร้อยเต็มไปหมดเลย นะครับ หลวงพ่อเกษมโอ้เก่ากว่าหลวงพ่อเกษมเยอะ เก่ากว่าหลวงพ่อเกษมไปอีก หลายหลายหลายนับเลยทีเดียวเชียว โอ้โห วัว อันนี้ต้องบอกครับว่าไม่ต้องไปเถียงกับใครครับ มีแท้แน่ เนี่ยไม่ต้องไปเถียงกับใคร คนที่จะรู้ว่าวัวอันนี้คือวัวใครเนี่ยมีคนเดียว แต่ไม่รู้ว่าท่านจะให้เกียรติมาเข้ารายการผมหรือเปล่า นะครับ นะ วัวตัวเนี้ยไม่ต้องไปให้ใครบ้าจี้ดูเก๊นะครับถ้าใครดูเก๊บอกเอามาขายผม ผมรับซื้อ แต่ผมรับซื้อเท่าไหร่เดี๋ยวเราไปคุยกัน นะ วัวกับกะลาเนี่ยที่เดียวกัน ครับนี่วัวพ่อกิ่งวัดโพเลี้ยว หายาก เนี่ยวัวกับกะลาเนี่ยที่เดียวกันวัวกะลาหูเนี่ยกล่องสุ่มโดจะยากหน่อยเนาะ อ้าวมา ผมแบ่งปัน นี่ดีกว่า โอ้ มีอันนี้ก็ดูพระเงินบางคารได้ไม่ต้องสงสัยมีอันนี้ก็ดูปู่สุขได้ไม่ต้องสงสัย อยากได้ราหูกะลาไม่มีมีแต่ราหูอ้าวอันนี้ ดูอันนี้ได้ก็ดูปู่สุขได้นะเนี่ยเนื้อเนี่ยอ่ะอันนี้เอาหกพันห้า หกพันห้าร้อยบาทบาทผมแบ่งปันให้อย่างเร็ว เนี่ยมีอันนี้ได้ก็ดูปู่สุขได้ดีไม่ดีจะเป็นฤาษีปู่สุขก็ด้วย หกพันห้าร้อยบาทครับ ครับพี่เต๋าสุราษฎร์ของแท้ดูไม่ยากหรอกครับ นะ เก๊กับแท้เนี่ยมันสร้างต่างกันตั้งหลายปีครับ หกพันห้าร้อยบาท แล้วผมผมผมคาดว่านะดีไม่ดีจะเป็นฤาษี ผู้สุขด้วยองค์เนี้ยเนื้อเดียวกันเลยเพราะว่าช่างที่มาหล่อพระนะครับให้วัดสอนสอนพระอินทร์หล่อพระหัวเขาเนี่ยเป็นช่างที่อยู่กับหลวงปู่สุข หกพันห้าร้อยบาทพิธีการ เนี่ย ถ้าได้อันนี้ไปนะดูประภามณฑลปู่สุขก็เหมือนกัน เนี่ย พุทธคุณนี่เกินกว่าราคาเยอะ โอ้พี่นุ่มไม่ทันนะครับเป็นพิธีการปิดไป องค์นี้ ไม่ ก้นถ้วยด้วย หล่อก้นถ้วยนี่ก็ นะครับ หล่อก้นถ้วยนี่ก็ถือว่านะฮะ ขยับเข้ามาใกล้พระนครนะ หล่อก้นถ้วยเนี่ยขยับเข้ามาใกล้พระนครหรือแถวปทุมธานีแล้ว อ่ะอันนี้เอา เจ็ดพันห้า เจ็ดพันห้าร้อยบาท นี่ เนี่ยฤาษีเนี่ยผมบอกเลยนะโหคุณลองไปขอพระฤาษีดูนะผมบอกขอได้จริง เนี่ย อ่ะ ไป ก็เอาว่าใคร รู้คุณค่าเดี๋ยวนี้พระอะไรก็หลักหมื่นหมด แต่ว่าพุทธคุณจะดีครับพระแบบนี้หรือเปล่าอีกเรื่องหนึ่ง ราหู โอ้โหหลวงพ่อกิ่งวัดโพเลี้ยวอันนี้สวยเอาว่าแกะมาเนี่ยสวยแน่นอนครับสวยมากด้วย ลายมือพ่อกิ่งใช่ไหม นี่ราหูวัดโพเลี้ยวแขวนแบบนี้สบายใจ นี่แหละครับคือแท้แน่ นะแล้วเขาเลี่ยมสตังเลี่ยมขอบหยักข้างในไว้ด้วยเนี่ยแขวนแบบนี้สบายใจคือแท้แน่ครับ และนี่แท้อยู่แล้วครับเก๊ผมคืนเพิ่มอีกสามหมื่น ไม่ได้ถูนะครับราหูเพราะกิ่งเนื้อตะกั่วสวยๆครับ แท้ก็ว่าหายากอันนี้สวยด้วย เนี่ยต้องแกะออกจากเลี่ยมพลาสติกนะฮะแล้วเลี่ยมทองไปเลย เนี่ย ราหูที่ช่วยเราได้จริง นะครับราหูที่ชัดเจนที่สุดนะคือหลวงพ่อกิ่งวัดโพเลี้ยว เนี่ยคนหันมาใช้ตะกั่วเพราะว่า มันดูแท้ง่ายมันจบครับ ผมบอกกลับไปบ้านนะคุณตกใจอ่ะเพราะสวยกว่าในในสตูแน่นอนนะ ต้องบอกครับว่า พอกิ่งแท้ๆเนี่ยสวยๆเนี่ย ห้าหมื่นขึ้นอยู่แล้วครับแค่ซื้อยังห้าหกหมื่นเลยครับ เนี่ยซื้อกะลาชิ้นหลายๆแสนนะยังไม่มั่นใจเหมือนแขวนราหูตะกั่ววัดโพเลี้ยว ลงยะถาตังยะมะมะตะตังมะมะถาถาเสตัง ใครดวงตกแขวนอันนี้ นะจะได้กลับมานะต้องบอกว่า ประเมินค่าไม่ได้ฮะทำไมราหูถึงอันเป็นล้านนะครับหลวงพ่อน้อยอ่ะ เนี่ยเพราะกิ่งนิสิตใกล้ชิดพ่อน้อย โอ้โห ตัวเลขที่ปิดขึ้นมา โอ้พี่ชาติพันธ์เนี่ยพี่มีนเข้ามากินตับผมหรือเปล่าไม่ได้หาง่ายหรอกครับราหูวัดโพเลี้ยวแท้ๆครับ เอาละครับแพ้กันนิดเดียวฮะราหูวัดโพเลี้ยวแท้ๆครับ ใครได้ไปไปดูฮะ และแล้วพี่สมชายตัวเลขเดียวเลยวันก่อนผมจำได้ ไม่ได้สวยเท่านี้แข่งจริงประเมินค่าไม่ได้ราหูหลวงพ่อกิ่งหายากครับ โอ้วันนี้แสงไฟเนี่ยอาจจะไม่ดีแต่ผมบอกเลยนะว่าพระวันนี้เด็ดจริง วัวธนูวัดโพเลี้ยว นะวัวธนูพ่อกิ่งวัดโพเลี้ยวเนี่ยทรงวัวธนูหลวงพ่อกิ่ง นะวัวธนูพ่อกิ่งดูครับ เดี๋ยวผมจะให้เคล็ดลับการดูกับผู้ที่ประมูลได้ แต่ที่แน่ๆเนี่ย นะวัวพ่อกิ่งวัดโพเลี้ยวเนี่ย ขอให้ราคาถึงหนึ่งหมื่น ผมจะกดเวลาให้สองนาที เนี่ยนะถ้าคุณจะหาวัวธนูใช้แล้ววัวธนูพ่อกิ่งนี่ต้องบอกว่า อ้าว ราคาแรกมานะเกินราคาที่คุยไว้ก็ต้องจัดให้ โอ้โห ใครประมูลได้เดี๋ยวผมส่งทริคไปให้ เฉพาะตัวบุคคลว่าดูยังไง แต่ถ้าเก๊นะ องค์นี้ถ้าเก๊นะวัวธนูพ่อกิ่งเนี่ยถ้าเก๊นะ เนี่ยผมคืนเพิ่มให้หมื่นหนึ่ง อาจารย์แขกไปเรียนอาจารย์กิ่งเนี่ยบอกไอ้เน้นเราต้องไปฟังอาจารย์แขกเล่าอ่ะ นะครับ อยากเห็นวัวธนูไหมไปเอาหญ้ามาสิเห็นตลอดวันแรกที่อาจารย์แขกไปเห็นไปเจออาจารย์กิ่งก็เจอวัวนี่แหละครับ อาจารย์กิ่งก็ไล่ไล่ไล่ นะแต่พอไปอยู่วัดสักพักก็ไม่เจอวัวเดินอยู่ วัวธนูพ่อกิ่ง ก็ที่เขาบอกว่างานศพท่านน่ะอยู่ๆต้นสะเดาเนี่ย ไม่มีลมนะ ลมก็สงบนะไม่มีปีไม่มีคุยก็สะเทือนแล้วก็หักลงมาชาวบ้านพาตัดกิ่งสะเดา นะครับไปแขวนคอกันเขาบอกวัวธนูเนี่ยนะไปขวิด เนี่ยวัวธนูพ่อกิ่งวัดโพเลี้ยวหายาก โหถามนี่ต้องไปหาอาจารย์แขกเลยครับ เนี่ยใครได้อันนี้ไปตามหาอาจารย์แขกรีสอร์ทนะแล้วผมเชื่อว่าถ้าอาจารย์แขกรีสอร์ทอยู่วันนี้นะ ผมบอกเลยว่า อาจารย์แขกต้องเอาไว้แน่ นะวัวพ่อกริ่งวัดโพเลี้ยวเนี่ยศิษย์เอกพ่อน้อย ดูง่าย นะวัวธนูพ่อกิ่งเนี่ยเห็นไหม เขาเรียกว่าหนอกใหญ่ๆ แสดงถึงความเป็นวัวตัวผู้หมดเวลา โอ้โหนะ วัวพ่อกิ่งวัดโพเลี้ยวใครที่เล่นสายเครื่องราง เนี่ยเขาบอกนอกจากกันคุณใส นี่ต่อสู้พูดผีปีศาจแล้ว เฝ้าบ้านกันโจรได้ด้วย นะครับ แล้วทำไมวัวธนูถึงไม่ค่อยมีใครทำได้ แหมวัวธนูพ่อกิ่งใครได้ไปดีใจด้วย ที่นอกใหญ่ๆเนี่ยเป็นวัวตัวผู้ ของเก๊เขาไม่ทำแบบนี้มันเก๊กับแท้มันต่างกันเยอะผมบอกให้ก็ได้เวลาพี่ๆไปส่องนะครับ ส่องเข้าไปข้างในเนื้อนะ จะมีสะเก็ดดาว
เป็นพี่สุรชัยนะ
พี่สุรชัย ส่องไปอ่ะจะมีประกายสะท้อนออกมาเป็นสะเก็ดดาว เอกลักษณ์ของวัวหลวงพ่อกิ่งไอ้พวกเลี้ยวเนี่ยเขาบอกผสมอุกกาบาต นะหรือว่าเป็นอุกกาบาตหรือเป็นแร่เขาบอกจะเหมือนสะเก็ดดาวเนี่ยไปหาส่องดูเนี่ยเขาจะสะท้อนแสง ซึ่งเป็นเอกลักษณ์เฉพาะวัวพ่อกิ่งอย่างเดียว เดี๋ยวพูดไปก็มีคนทำเก๊กันก็ไม่เหมือนแล้วครับ โหสุดยอดครับเนี่ยแล้วเนี่ยเป็นเขาเรียกว่าเป็นจ่าฝูงเลยนะดูนี่ครับ วัวตัวผู้ถ้าเป็นจ่าฝูงเนี่ยนอกจะใหญ่ เนี่ย กันคุณไสยครับกันคุณไสยต่อสู้กับผีกระโหงพลายดีนักแลวัว ธนู อ่ะ สำหรับราหูอันนี้นะผมบอกเลย ถ้าคุณมีโอกาสไปเปิดราหู ในหนังสือองค์พระปฐมเจดีย์นะ คุณจำเนี่ย ที่ตัวมะเหมือนสอสาราเนี่ยคุณจะรู้เลยว่าเนี่ย เป็นราหู ของใคร แล้วแถแน่ เนี่ย นะครับแล้วแท้แน่ อ่ะตะกรุดปู่แพ้ววัดกำแพงแสน หลายดอกอยู่ นี่ตะกรุดด้วยรูปด้วยที่ยิงไม่ออกก็ตะกรุดนี่แหละที่เขาไปลองยิงกันนะใช่ไหม ใครสายปู่แพ้วหลายดอกด้วย เนี่ยหมดถุงเนี่ยเอาห้าพัน เป็นสิบดอกละเอาห้าพันเนี่ยหมดถุงเนี่ย ซึ่งดอกเดียวก็หลายพันแล้วตะกรุดรุ่นแรกปู่แพ้ว นะตะกรุดปู่แพ้วเนี่ยตะกรุดรุ่นแรกดอกก็หลายพันนะ มีตะกรุดลูกปืนมีกี่อันเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด ยังมีรูปถ่ายท่านด้วย อ่ะก็ไม่รู้อะใครเอากันเนี่ยห้าพันตะกรุดปู่แพ้ว วัดกำแพงแสน สายลูกศิษย์ท่านพ่อพิงค์บางประกอกเอาเอาพ่อพิง รอมาหลายวันใช่ไหมพ่อพิงบางประกอกเอา นี่ ใครอยากได้เนี่ยพระพ่อพิงบางประกอก แท้ๆไม่ต้องไปลุ้น เอานี่พ่อพิงบางประกอก โลหะแพงมาก เป็นเนื้อโลหะที่แพงที่สุดอะของหลวงพ่อพิงก็จะเป็นโลหะเนี่ย เนื้อออกสีมันเทศคือสีแดงอย่างนี้ อ้าวใครอยากได้พ่อพิงบางประกอกไม่รู้จะหาพระ หลักๆที่ไหนมาแบ่งอ่ะก็ต้องยอมสละแล้วครับอ้าว นี่ โอ้พ่อพิงบางประกอกเป็นไงเหรียญทองแดงเนี่ยหล่อทองแดงของพ่อพิงพิมพ์ไหนก็หลักแสนหมด ดูง่ายครับ ประกันให้ทุกชิ้นแล้วครับนี่หยิบมานี่ใครดูเก๊ก็เพี้ยนแล้วแท้ดูง่าย เนี่ยพอพิงบางประกอบเนื้อถ้าเป็นเอกลักษณ์อ่ะหนึ่งหมื่นบาทแลกมาตามกติกาก็กดเวลาให้ นะครับ เห็นไหมฮะ หายากทุกพิมพ์ท่านสร้างพระน้อย นี่ฮะพอพิงบางประกอบเหรียญรุ่นแรกหลายแสน ลูกอมท่านเรื่องลือยุคสงครามอินโดจีนกรมหลวงชุมพรให้โอรสท่านบวชเป็นศิษย์พ่อพิงนี่แหละครับ เป็นพระเถราจารย์ที่อายุไม่มากแต่หลวงปู่สุขนะบอกกรมหลวงชุมพรว่าท่านเก่ง แม่พ่อพิงบางประกอบ ต้องบอกว่าถ้าใครได้พ่อพิงหมื่นกว่าบาทนี่เนื้อดินยังซื้อไม่ได้เลยบางพิมพ์เนาะ เนื้อดินบางพิมพ์ยังซื้อบ่ได้เลยเนาะ โอ้โห หมื่นกว่าบาท แม่ เก็บไว้ห้อยกันโดนยิงนี่วะ นี่เอาไปโชว์ในสายนี่แอคอาร์ตสบายเลย เป็นพระที่ผมเสียดายอ่ะในคืนนี้ผมบอกเลยนะ ถ้าถามผมเสียดายอะไรเสียดายเนี่ยองค์เนี้ยคืนนี้หมื่นกว่าบาทพ่อพิง ผมได้กุมารดูดลกมาองค์หนึ่งนานแล้วถ้าแฟนแฟนเพจดูไลฟ์ผมนะ เนี่ยเป็นกุมารดูดลก เนื้อดิน เนี่ยเป็นกุมารดูดลกที่ผม ไม่กล้าขายแต่เก่ากึกก็ถามผมก็ต้องมาแช่มแหละ กุมารดูดลกพ่อแช่มเนื้อดิน ถ้าเป็นพิมพ์เดียวกับกุมารเนื้อโลหะเขาก็ หลายหลายแสนแต่ผมว่าเนี่ยเก่าซุปเปอร์เก่าอ่ะ ผมว่าเก่าจริงอ่ะ อ้าวใครอยากได้กุมารดูดลกพ่อแช่มตรงนี้เอาหมื่นเดียวอ่ะ ไปให้ใครสวดเก๊มาคืนได้หมื่นหนึ่ง ใครสวดกุมารดูดลกองค์นี้เก๊นี่ถือว่าดูพระไม่เป็น
หลวงพ่อแช่ม
เพราะแช่มแน่นอนไม่มีองค์อื่นทำหรอกครับในยุคสองสี่ฝ่า โหกุมารดูดลกผมบอกนะเทรดหุ้น แทงบอล เข้าบอล แทงหวย เนี่ยกุมารดูดลกเขาเรียกว่าอยู่เฉยๆก็มีกิน โอ้มีทิพย์การผมบอกกุมารว่าแช่มเนี่ยนะ ผมบอกเลย เข้าบอล นะแทงบอลแทงหวย แทงมวยตู้ เขาเขาบอกเลยครับว่ากุมารดูดลกนะคือตั้งแต่อยู่ในท้องแม่ก็มีกินตลอดแล้วไม่ต้องทำอะไร โอ้มีทิพย์การ ก็ไม่ปรากฏว่าเนื้อองค์นี้ประมาณปีสองสี่แปดศูนย์ บวกลบ ก็ไม่ปรากฏว่าสองสี่แปดศูนย์เนี่ยใครจะสร้างกุมารดูดลกนอกจากตำรับของวัดตากล้อง ป่องนี้ไม่รู้อะไร แหม่กระป๋องน่ารักใช่ กระป๋องน่ารักมากมาก เอาสักหมื่นห้าได้ไหม กระป๋องน่ารักเอาสักหมื่นห้าได้ไหม กระป๋องอะไรหมื่นพี่ทิพย์ตการปิดมาทำไมหมื่นห้า เดี๋ยวขาดทุนไม่รู้นะครับพี่โจการบินไทยไม่ทันพี่ทิพย์ตการไปดูที่มีอะไรบ้าง โอ้โห เอาสบายไปแล้ว ปูสุก พอเปาะปีสองพันห้าร้อย อืม ไม่ต้องไปเถียงกันวันนี้แท้แน่ พิมพ์ตุ๊กตาวัดพับ นางหลวงพ่อถนอมวัดดังพญา อาจารย์ฟั่นโอ้นี่เขาเก็บมาฝากผมนี้อาจารย์ฟั่น อาจารย์ฟั่นอาจารย์มั่น พอสุดเมื่อกี้ใครถามอยู่อาปาก้าอันเดียวก็ห้าพันนะแต่จริงคุณค่ามากกว่านี้ อาจารย์ฟั่นพอเปาะ พวกนี้หายากจริงนะครับเนื้อโลเอ้ยไอ้เจ้าโกงมันโป่งถามผมอยู่วันนี้เอง ว่ามีพอเปาะพิมพ์นี้ไหม เนี่ยโอ้อาจารย์ฟั่นอาปาก้า ยุรุ่นแรกเลยบล็อกแรกเลย พระคุณนวมวัดอนงเหรียญรุ่นแรกพระคุณนวมวัดอนงบล็อกแรก อืมศิวลีในคัน เหรียญพ่อคล้ายวัดสวนขัน นี่ พระสามอินโดจีน ก็ รับกดหนึ่ง ให้ ห้าตัว ศิวลีในคันเนี่ยครับ เลี่ยมติดพวงกุญแจรถไว้ใช้ เนี่ย ศิวลีในคันพระอุตตมะ นี่ข้างใน เนี่ยเขาแกะเป็นรูปพระศิวลี อยู่ในคันมารดา ก็พระศิวลีท่านอยู่ในคันมารดาท่าน ทำให้มารดาท่านเนี่ย ร่ำรวย โอ้เอา ชุดนี้ใครที่ถามหาพระสุดอยู่ต้องไปแบ่งกับพี่ทิพย์ตระการเองนะขอรับ โอ้เนี่ยเนี่ยทำไมคนหาแต่หลวงพ่อสุดบล็อกนี้ ก็บล็อกเนี้ย ตอนเนี้ยไปถามนะ ข้าราชการ ทหารตำรวจรับจากมือหลวงพ่อสุดอะบล็อกนี้หมดนะครับ ไม่รู้จะกล่าวคำว่าอะไร อันนี้ เป็นเนื้อคลั่ง แต่
อันนี้
ข้างในหมดนั่นเลยของพิธีการ เนี่ยแต่ข้างในเนี่ยเขาฝัง แผ่นจาน เอ็กซเรย์ดูจะรู้เนี่ยข้างในฝังแผ่นจาน โอ้โหเอาเนี่ยอันนี้เอา นี่เป็นพระสามพระตีกลาย ก็แอดมินบอกชุดนี้จะกำไรแล้วนะครับ
ถูกห้อยเสื้อด้วยเลยนะ
อ่าพระตีกายเนี่ยเนี่ยข้างหลังใส่แผ่น แผ่นนี้ต้องเป็นแผ่นจานแน่นอนพิเศษน่าทำไม่เยอะ เป็นเนื้อคลั่ง ผสมผง เอา เอาสี่พันห้าแล้วกัน สี่พันห้า เอาเท่าไหร่นะนี่
สี่พันห้า
สี่พันห้าพี่ภูมิพัฒน์ปิดแล้วตามด้วยราคาอย่าลืมกติกา เนี่ยอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าเอาไปใช้พุทธคุณ เขาต้องทำพิเศษแน่นอนสำหรับศิษย์ใกล้ชิดไม่กี่คน พี่ภูมิพัฒน์ปิดแล้วตามด้วยราคาให้ผมหน่อยครับ ไม่ใช่คลั่งอย่างเดียวนะคลั่งผสมผงดูนะ เนี่ยผมบอกเลยนะเขาต้อง เขาทำให้พิเศษจริงๆอะข้างในฝั่งตะกรุด สำเร็จได้กรอบไม่ได้ขายครับอันนั้นเป็นวัดระฆังถึงยุคครับพี่ทีเจ ติดมาด้วยวันนี้ติดมานั่งส่อง พรุ่งนี้เช้าตื่นมาอยากนั่งส่องพระ